สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์จ้า มื้อนี้ก็สิมากิน ทุเรียนนะคะ กินปีละเทื่อกับพ่อค่ะ มีแต่พูงามๆเด้อค่ะมื้อนี้โอ้ย พูดนะคะพี่น้อง ป้าดมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะนี่ กินนี่ก็ เดี่ยวแรงเลยค่ะบ่ต้องกินบ่ต้องกินอันข้าวแลงดอกมื้อนี้ อืมเอาอันใดก่อนดี อันนี้แล้วกันเนาะ นี่ นะคะพี่น้อง คุณนะ ของคัดเกรดแน่เป็นว่า กินปีละเทื่อก็พอ <laughs> เขาไม่ได้กินทุกมื้อดอกเนาะ พี่น้อง มาค่ะ อืม มันหมัก กรอบนอก อืมนุ่มใน อืม อืม ใส่ไปอยู่พี่น้อง มันฟินมากเลยเนี่ย ดูสิ แซ่บดีค่ะ อืม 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 ดูสิเนื้อ อืม กรอบนอกนุ่มในจริงๆค่ะ อืม อืม เม็ดเล็กๆเองค่ะ อืมไม่เล็กเองพี่น้อง เนื้อแน่นมาก อืม แซ่บ อร่อยมากทุกคน อืม กรอบนอก นุ่มใน ฝูงบินสูงแล้วฝูงบินต่ำ อืม แซ่บดีเลยอ่ะ อืม แซ่บเลยพี่น้อง อร่อยมาก อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม ฟินมาก อันไหนอีกดี อยากกินบ่เหมือนค่ะ อันนี้แล้วกัน อืม ตาเราก็มากินนะ มีพ่อมันก็มากิน ทุเรียนกินกับข้าวเพิ่นว่า อืม